ค่าเงินเนี่ยแนวโน้มคือแข็งค่าเริ่มมีพวกหลายๆวิวซึ่งจริงเราก็มองอยู่แล้วว่าค่าเงินบาทเองน่าจะแข็งค่าต่อเนื่องหลายๆวิวที่เขามองว่าสกุลเงินเอเชียเนี่ยน่าสนใจ attractive นะครับสำหรับการเข้ามาซื้อนะครับเพราะว่าน่าจะเห็นค่าเงินแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและหนึ่งในสกุลนั้นที่เขายกขึ้นมาเป็น base เลยคือค่าเงินบาทครับเพราะว่าแรงส่งในเรื่องตัวสัญญาณของการเกินบัญชีเดินสะพัดที่มีความต่อเนื่อง inflation อยู่ระดับที่ต่ำนะครับเงินเฟ้อต่ำขณะที่นโยบายการเงินเองก็ต้องบอกว่า stable แล้วนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ค่าเงินบาทเองเนี่ยเป็นจุดที่บวกนะครับซึ่งเราต้องเห็นเงินเข้าพันธบัตรกดยิวแบบนี้ไปอีกระยะหนึ่งก่อนครับเงินที่เข้าตลาดหุ้นถึงจะมีเสถียรภาพนะถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ต้องไปดูเว็บในอดีตเงินที่เข้าพันธบัตรต่อเนื่องก่อนนะครับจนถึงระดับหนึ่งตัวตลาดหุ้นถึงจะเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับเวลาที่มันฟื้นมาจากจุดฐานทุกรอบนะผมพูดคำนี้นะทุกรอบมันไม่เคยเกิดจากตัวนักทุนต่างชาติมันเกิดจากนักทุนไทยนี่แหละครับมาระยะหนึ่งก่อนแล้ว foreign เนี่ยเขาจะมาในการเห็นตลาดปรับตัวขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่อยากให้นักทุนเองไปให้น้ำหนักว่าเอ๊ะ
อืม อืม
foreign ยังขายอะไรนู่นนี่มากเพราะนี่มันคือ first wave ที่เงินจะเข้าพันธบัตรก่อนค่าเงิน
อ่า อืม
จะแข็งค่า stable แต่จุดหนึ่งที่เราจะสบายใจได้ก็คือแรงขายแรงๆเนี่ยไม่น่าจะเกิดนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ผมฉายแล้วกัน ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ภาพของตัวearning นะครับบริษัทจดทะเบียนไทย report งบมาถือว่าดีมากนะครับเมื่อวานงบอย่าง GPSC ก็ดีกว่าตลาดคาด 7-8% นะครับแล้ว earning ก็น่าจะดีต่อเนื่องด้วย
ครับ
เราเลยลองทำตัวเลขคร่าวๆเองครับ ว่าตัวเลข earning ที่ทำออกมาแล้วของตลาดเองเนี่ยรวมกับที่ตลาดคาดการณ์ด้วยเนี่ยนะครับรวมๆเนี่ยไตรมาสนี้กำไรอาจจะสูงถึง
อืม
2.6 แสนล้านเลยนะครับโต year on year Q on Q ต้องบอกว่า
ครับ
ตลาดเองอยู่ในโซนล่างแต่ earning ยังโตดีนะครับในวันนี้เองเนี่ย
อืม
ภาพการลงทุนผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะ sideway จนถึงขยับขึ้นได้หน่อยๆนะครับก็มองกรอบ
อืม
1,430 1,438 เป็นแนวต้านแนวรับอยู่ที่1407 1,400 ครับพี่เอก
แปลว่าคุณเอ็ดดี้มองว่า1,400ไม่หลุดแล้วแหละคือการที่ดอกเบี้ยปิดประตูขึ้นเนี่ยแปลว่าดอกเบี้ยไม่หลุดแล้วล่ะ
ครับผมคิดว่าพักก็ขึ้นนะครับก็ย่อมาเนี่ย
อ่า
ต้องมองเป็นซื้อครับผมครับ
ครับคือไม่หลุด1,400อ่ะฟังดูมุมละไม่หลุด1,400นะครับแล้วก็เผลอๆเดี๋ยวถามในใจคิดว่าจุดต่ำสุดผ่านไปแล้วหรือยัง
ครับผมครับ จริงๆถ้าเอาสักประมาณสักเดือนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต่ำไปละพ้นไปละครับผม
อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าแบบ 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยมันก็ยังมีอะไรที่เราต้องตามดูอยู่แต่ว่าถ้าวิวหลักจริงๆเนี่ยเรามองตลาดจะฟื้นมาสัก2เดือน3เดือนข้างหน้านะครับเพราะเราเชื่อว่าดอกเบี้ยมันจบไปแล้วนะครับแล้วก็ ภาพของตัว ที่ทำให้ตลาดลงเนี่ยมันคือภาวะ hard landing ของสหรัฐซึ่งใน3เดือนข้างหน้าเนี่ยยังไม่น่าจะเกิดนะครับตลาดไม่ได้มองภาพนั้นกันครับผม
อืม ครับ พอ มองอย่างนี้กลยุทธ์ก็คือถ้ามันปรับฐานอย่างวันนี้เปิดมาตลาดน่าจะอ่อนก็คือต้องพยายามตั้งรับซื้อของถูกไหมพยายามตั้งรับซื้อของ
ครับ ถูกครับ ใช่ครับผม
คำถามก่อนที่จะไป top pick รายตัววันนี้คือมันต้องเน้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษอย่างเช่นพอช่วงที่ดอกเบี้ยขึ้นเขาบอกให้เน้นแบงก์แต่ตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มทรงต้องกลับไปเน้นอะไรไฟฟ้าไปเล่นพลังงานหรือกลับไปเน้นกลุ่มไหน
ครับ ครับก็ไฟฟ้าชัดเจนครับพี่เอกไฟฟ้าเนี่ยได้ทั้งค่าเงินแข็งได้ทั้งตัวยิวลงซึ่งไอ้สองตัวแปรเนี่ยมันเป็นตัวกดโรงไฟฟ้ามา3ไตรมาสเต็มๆนะครับตั้งแต่ต้นปีเราคุยกันตลอดเลยว่าโอ้โรงไฟฟ้าเนี่ยโดนหลายเรื่องนี่โรงไฟฟ้าเนี่ย
ครับ อืม อ่า ใช่
deep value มากนะครับถัดมานะครับก็
อืม
consumer finance อันนี้ก็ค่อยๆเลือกกันเลยนะครับแล้วก็ในขาตัวพวก high growth หุ้นที่ earning โตดีแต่ว่าราคา discount ลงมาก็มีหลายตัวมากครับในตลาดบ้านเราที่ย่อลงมาเยอะนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นไปก็จะเป็นพวก ค้าปลีกนะครับก็อยู่ในโซนที่เป็น value แล้วก็ผมคิดว่าภาพของตัวกำลังซื้อจะดีขึ้นในช่วง quarter 4นี่แหละนะครับและอีกอันนึงก็คือส่งออกครับกำลังเข้าสู่ up cycle นะครับของ semiconductor ที่กำลังจะเร่งตัวมากขึ้นนะครับค่อยๆตามดูแล้วกันครับผม
ครับกลับมาวันนี้ครับคุณเอ็ดดี้ครับ top pick เราจะเลือกตัวไหนดีนะครับหรือจะเลือกตัวที่ผลประกอบการจะออกมาดี
ครับ ครับวันนี้3 ตัว ครับวันนี้3ตัวเนี่ยเราเลือกโรงไฟฟ้ามา2ครับ ก็จะเป็นGPSC กับ Gulf Energy GPSC 1ก็บอกมาแล้วนะครับ earning ดีกับตลาดคาดดีกว่าเราคาดนะครับแล้วก็ quarter 4เนี่ยก็ดีต่อนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันว่า โรงไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยหลายๆตัวโรงไฟฟ้าใหญ่นะ จะมีการ COD โรงไฟฟ้าใหม่ต่อเนื่องนะครับจนถึงปี
อืม
2026-2027 ก็คือ growth มันมาแต่ว่า หุ้นมันถูกกดดันจาก yield อ่ะตอนนี้มันเป็นขากลับแล้วในโรงไฟฟ้าต้อง perform ขึ้นนะครับGPSC target price เราอยู่ที่65 บาทนะเป็นแฟร์ปีหน้านะครับเก็งกำไรสั้นๆก็ดู45 กับ 46.5 ก่อนแนวรับอยู่ที่ 42 บาทนะครับอันนี้เป็นตัวแรกครับผม
ครับ GPSC
ครับ
เดี๋ยวนะ GPSC ขึ้นมาแล้วนะ2วันยังไปได้นะยังไปได้นะ
ครับผมครับผม
ครับตัวแรก GPSC ครับจริงๆมัน under value พอสมควรเลยตัวที่2ครับคุณเอ็ดดี้ครับเชิญครับ
ก็เป็น Gulf นะครับตอนนี้ก็ งบยังไม่ออกนะแต่เราก็มองว่างบก็โต เยนเยีย Q Q เหมือน GPSC สำหรับตัว กำไรปกติหรือว่า non profit นะครับก็เก็งกำไรสั้นๆก็ 47.5 กับ 48 นะครับแนวรับอยู่ที่ 44 กับ 43.5 นะครับมูลค่าพื้นฐานอยู่ที่ 50 บาทครับผม
ครับ เป้าหมายระยะสั้นจะไปได้ถึงเท่าไหร่ครับ
ก็ผมว่ากลับมา 48 บาทเร็วๆเนี่ยน่าจะได้นะครับแต่ว่าถ้าเบรกตรงนั้นได้เนี่ยอันนี้คือเปิด upside แล้วเพราะว่าภาพระยะกลางสวยแล้วครับผมใช่ครับ
เรื่องใหญ่ ถ้าเบรก48ได้คือเรื่องใหญ่นะแต่ตอนนี้วาง48ก่อน
ครับ
ตัวสุดท้ายครับที่คุณเอ็ดดี้จะแนะนำวันนี้
ครับ ครับตัวท้ายเนี่ย เป็นหุ้นที่มันอยู่ในโซน outperform นะมันต้องบอกว่าแต่ว่าโครงสร้างของตัวเลขที่มันเปลี่ยนไปนะหลายคนอาจจะไม่เห็นนะว่าตัวเลขสัปดาห์แรกก็4วันแรกของเดือนมิถุนายนเนี่ย เร่งมากครับท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 79 เกือบ 80% ของปี 2019 นะครับความหมายคืออะไร
ครับ
เดือนก่อน 74 กว่าๆนะครับเดือนนี้ขึ้นมา 79เนี่ยผมว่าเฮ้ย
อืม
quarter 4พอเข้าปุ๊บเนี่ย มันเร่งแล้วนะครับแล้วมันพ้นช่วงที่มันซับเรื่องข่าวร้ายอะเรื่องสยามพารากอนตอนนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เลยเป็นภาพที่ทำให้ตัว
อืม
หุ้นภาคบริการบ้านเราจะเร่งขึ้นก็ต้องเน้นครับคุณจะเอาท่าอากาศยานด่านแรกเลยหรือคุณจะเอาท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับในโซนภาคตะวันออกโซนภาคใต้ซึ่งตอนนี้ เขาเห็นภาพหนึ่งก็คือ อุณหภูมิมันโอเคนะครับ คลื่นลมฟ้าฝนมันไม่รุนแรงมันทำให้การท่องเที่ยวชายทะเลดีกว่าปกติครับอันนี้ก็เป็นคนในท้องที่เขาให้ข้อมูลมาเฮ้ยผมเลยมองว่าเอราวัณเนี่ยเด่นนะครับราคาหุ้นมันเหมือน
อืม
form pattern อะหลังจากเจอเรื่อง ที่เราไม่คาดคิดกันไปนะประมาณสัก3สัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะครับ
ครับ
หุ้นมันสร้างตัวได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอราวัณเนี่ย target price เรามอง6.60 บาทเก็งกำไรสั้นๆดู 5.4 กับ 5.55 นะครับแนวรับอยู่ที่5บาท5ตังค์ครับผม
ครับในถามคุยเรื่องท่องเที่ยวแล้วอยากถามตัวหนึ่งทำไมมัน มีคนเชียร์ตลอดแล้วมันก็แข็งนะแต่หลังๆ มันลงแล้วมันก็เริ่มซึมๆไป AOT เนี่ยคืออย่าลืมว่าช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดซึ่งเป็นเรื่องที่อ่อนที่สุดของ
ครับ
AOT
ครับครับ
ราคาหุ้นกลับทรง
ครับ
แต่พอปีนี้ ทุกอย่างเปิดหมดนะครับแต่ราคาหุ้นกลับลง
ครับ
มุมมอง AOT คือยังไง
AOT เนี่ยเป็นหุ้นที่ เป็นตัวบ่งภาพตลาดหุ้นไทยที่สุดลองทำ correlation ของตัวหุ้นไทยกับตัว AOT ดูก็จะเห็นภาพนั้นนะครับ <laughs> ว่าเซ็ตเนี่ยวิ่งตาม
อ๋อ
AOT นะก็คือช่วงที่ตลาดเองมัน confidence ไม่เยอะนะ AOT ก็จะเป็นตัวที่underperform ด้วยนะครับแม้ว่าโครงสร้าง earning จะค่อนข้างดีก็ตามนะครับก็เป็น
อ่า
big cap 1 ใน 3 ของบ้านเราที่เอาไว้ได้ตลาด
งั้นก็เดาได้ดิถ้า R square มันเท่ากับเซ็ตก็คือมีคน
ครับ
short อ่ะพูดง่ายๆใช่ไหม
ใช่ครับก็คือพอตลาดลงเขา short อาจจะมี short AOT กัน
อ่า
นะครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า value จริงๆเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าถูก AOT ตอนนี้นะครับถ้าดูตัวเลขแบบเนี้ย นะครับพี่เอกอย่าลืมว่าโอ้ตัวเลขสัปดาห์แรกพฤศจิกายนเกือบ 80% น่ะนั่นหมายความว่า 28-30 ล้านรายปีนี้ได้แน่ๆนะครับแล้วก็
ก็นั่นน่ะสิ
วิทยุการบินเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าที่คาดการณ์แม่นยำเนี่ยเขาต้องเห็นเลข booking เที่ยวบินมาก่อนเนี่ยเขามองปีหน้าเนี่ยอาจจะ
ถูกต้อง
1.3 ล้านลำ ที่เข้าบ้านเรา
เออ เป็นไปได้
มากกว่าปี 2019 ครับถ้าเป็นแบบนั้นนั่นหมายความว่าเฮ้ยไอปีหน้าที่มองกันตอนนี้ตลาดมอง 35 ล้านรายเนี่ยมันอาจจะมี upside หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องลองตามดูครับผม
ก็นี่ไง คือที่ถามคุณเอ็ดดี้เพราะว่า
ครับ ครับ
ไปไล่มาหมดแหละไอ้คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการบินยังไงมันก็ดีคืออย่างโรงแรมอย่างอะไรเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีเรื่องทำเลเรื่องอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าไอสนามบินเนี่ยยังไงมันก็ต้องบินเข้าประเทศเราถูกไหมแล้วทุกอย่างเราเดินทางเองก็ตามหรือไปถามคนที่รู้เรื่องก็ตาม
ครับ ครับ ครับผม ครับ
มันดีหมดอ่ะ
ครับ
มันดีหมดอ่ะใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วก็ น่าจะมีการนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นแต่ปรากฏว่าราคาหุ้นไม่ได้ตอบสนองเลยก็เลยถามว่า
ครับ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นก็แปลว่าคุณเอ็ดดี้กำลังจะบอกว่ามันเนื่องจากตัวมันใหญ่มันก็เลยอยู่ในข่ายในเรื่องของก
วิ่งตามตลาดใช่ครับผมครับ
ารซื้อ หรือ short ตามเซ็ตเข้าใจ
ครับ
อ่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นโดยสรุปกลยุทธ์นักลงทุนทำไงดีครับสัปดาห์นี้เชิญครับ
ครับช่วงนี้ก็พยายามเน้นย่อซื้อนะครับก็คิดว่ารอบของ rebound อย่างน้อยๆนะครับ2สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยเซตขึ้นไปแถว 1,440 ถึง 1,460 จุดน่าจะเป็นระดับที่คาดหวังได้ก่อนนะครับ
ครับ
ส่วนจะไกลถึง 1,480 ถึง 1,500 ไหมเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ตามดูกันครับผมครับ